แปลว่าอย่างอื่น
เทคนิคการกันทางหรือว่าถนนภายในโครงการให้ขายบ้านแบบรัวๆ ที่ดินทุกแปลงที่เราแบ่งออกมาบ้านทุกหลังที่เราสร้าง จะต้องมีทางออกสู่สาธารณะนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับจะต้องมีทางออกสู่สาธารณะ วันนี้เรายังไม่ได้พาไปดูหน้างานเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปดูหน้างานวันนี้เราคุยกันในเรื่องของเทคนิคการ แบ่งถนนหรือว่าการการกันถนนกันทางในโครงการก่อน อ่าเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งนะครับน้องเบสสวัสดีครับผม
ครับ
นะครับน้องบอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทีมงานเราทุกๆคน ที่สนใจ Super วี พี คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสดรุ่นต่อไปวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ สอบถามกันมาอย่างต่อเนื่อง ทยอยลงทะเบียนทยอยสมัครมาอย่างต่อเนื่อง ท่านใดที่สนใจมาเจอกันได้ใน Super วี พี Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสดนะครับรุ่นต่อไปวันที่ สิบสี่ สิบห้า ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หรือ ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้า ศูนย์ เก้า แล้วเจอกันนะครับบอกทุกข้อมูลทุกความลับถึงแม้ไม่มีพื้นฐานไม่มีประสบการณ์ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เริ่มต้นได้ใครที่เริ่มต้นไปแล้วติดติดขัดขัดปรึกษาหารือได้มาเรียนเพิ่มเติมได้จัดหนักจัดเต็มให้จริงๆเทคนิคการกันถนนการทางต่างๆบอกหมดทุกข้อมูลทุกความรู้ หลังจากเรียนจบแล้วปรึกษากันได้ตลอด เย็นนี้เรามาแบ่งปันเทคนิคเรื่องของการ กันถนนภายในโครงการ ถูกต้องถูกหลักถูกข้อกฎหมาย และถูกใจลูกค้ากัน โอเคไหมครับเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งเลยครับผมเดี๋ยวทีมงานเราเข้ามาสักครู่ก่อนถึงจะถอดแว่นเน่เห็นว่ามันมุมสวยๆโล่งๆสบายๆตากันนะครับก็เลยใส่แว่นสักหน่อยนึง นะครับวันนี้เราเดินทางเที่ยวพักผ่อนอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ ไปเที่ยวหน้างานต่อเที่ยวหน้างานที่ Enjoy Home อำเภอขามทะเลสอต่อ นะครับเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งเลยครับผมเข้ามาแล้วเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยเป็นไงบ้างครับทุกทุกคนหน้างานเป็นยังไงกันบ้าง เจอเรื่องราว เจอบททดสอบนะครับได้เรียนรู้อะไรกันบ้างในวันนี้ บ้านหนึ่งหลังใช้เวลาพอสมควร แต่สิ่งที่ท่านเจ้าของโครงการจะได้เรียนรู้คือ เอ่อกระบวนการขั้นตอนของการทำธุรกิจ ของการบริหารกระแสเงินสด ทักษะการเจรจาต่างๆการตัดสินใจ รวมๆแล้วมันคือ คำว่าเจ้าของโครงการครับ จะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างอขอบคุณคุณวิเชียรมากๆครับผม เสียงดังฟังชัด สาม เทคนิคการกันถนนภายในโครงการ เทคนิคการกันถนนภายในโครงการข้อที่หนึ่ง สำคัญมากๆจะต้องสะดวกปลอดภัย เมื่ออยู่จริงแล้วนะครับคุณภาพชีวิตของลูกค้าของเราจะต้อง ดีขึ้น โฟกัสที่ความเร็ว อันนี้คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญเลยนะครับ คือสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมาโดยตลอด อย่างน้อยถ้าทีมงานเราติดตามกันเราจะเห็นว่าถนนภายในโครงการของเราหกเมตรขึ้นไป นี่อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งข้อดีของการสร้างแบบยังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรรนะครับ ถนนภายในโครงการของเรา ไม่ได้ถูกบังคับว่า จะต้อง พื้นผิวจราจรหกเมตรไหลทางอีกฝั่งละเมตรพื้นผิวจราจรแปดเมตรไหลทางอีกฝั่งละเมตรตามขนาดของการจัดสรรแต่ละขนาด ยังไม่เข้าเงื่อนไขตรงนี้ไม่ได้ถูก กำหนดด้วยข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดสรรตรงนี้ ห้าเมตรห้าเมตรครึ่งหกเมตร แต่หลักๆที่เราใช้คือ ให้มันสะดวกปลอดภัย อยู่แล้วไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีปัญหากับบ้านข้างๆไม่มีปัญหากับการจอดรถริมถนนแล้วบ้านข้างในเข้าออกไม่ได้ไม่ใช่ กาดอกจันไว้ คีย์ที่เราใช้คือ ลูกค้าเจ้าของบ้านทุกๆคน เมื่ออยู่แล้วจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่อยู่แล้วมาทะเลาะกันอยู่แล้วเข้าบ้านไม่ได้ถอยรถเข้าออกไม่สะดวกสบายไม่ใช่ ที่เรากันไว้ตลอดก็คือหกเมตรขึ้นไป หกเมตรขึ้นไปเหมาะสมกับการอยู่อาศัยจริงๆนะครับแต่เฟสห้าของเราที่เหลือเฟือ ที่เหลือเฟือเรากันไว้เต็มที่เลยเจ็ดเมตร เจ็ดเมตรนี่ถือว่าถ้าบ้านจริงคือถือว่าเกินความจำเป็นนะ เฟสห้าของเราบ้านเจ็ดหลัง แล้วส่วนใหญ่ทำงานประจำ คือ ออกตอนเช้าเข้าตอนเย็น <laughs> แล้วมันเป็นถนนที่ว่าไม่มีใครทะลุเข้าออกได้ นะครับเพราะส่วนใหญ่เราจะ ไม่ให้สุดซอยอยู่แล้วถนนเราไม่ให้สุดซอยไม่ทะลุไปสาธารณะอื่น ไม่ทะลุเชื่อมออกสาธารณะอื่น แปลงในจะได้พื้นที่เพิ่มเวลาเรากันแบ่งพื้นที่แบ่งถนนเราจะกันประมาณนี้ นะครับเฟสห้าของเราถนนเจ็ดเมตร พอมาถึงณวันนี้เนี่ยถือว่าเกินความจำเป็นมากๆแต่คือความโปร่งความโล่งสบาย เพราะแต่ละวันมีรถเข้าออกไม่กี่คันเองครับ เหลือเฟือแล้วติดกันเนี่ยเป็นแปลงโครงสถาบันสร้างท่านเจ้าของโครงการซึ่งผมก็ถมดินบางส่วนเลยมาประมาณ สามถึงห้า เมตร สามารถที่จะจอดริมทางได้อีก เพื่อนๆมาจอดฝั่งตรงข้ามที่ว่าเราถมดินเพิ่มนี่ได้อีก จึงเป็น พื้นที่ถนนที่เรากันไว้ ถือว่าโอ้โหเหลือเฟือจริงๆปกติโดยมาตรฐานเราจะหกเมตรขึ้นไป หกเมตรจอดรถหน้าบ้าน นะครับแล้วก็มีบ้านข้างในถ้ารถข้างในมาทีหลังขับ เข้าขับออกแล้วก็ยังสะดวกสบาย แล้วฝ่ายอีกอย่างหนึ่งนะความสะดวก คุณภาพชีวิตที่ดีที่เราพูดถึงจะต้องเผื่อระยะของการ กลับรถถอยรถด้วยนะครับแปลงในในนะ แปลงด้านในสุดถึงแม้จะให้พื้นที่เพิ่มก็จะต้องเผื่อระยะของการกลับรถถอยรถด้วยถ้าทีมงานเราทุกๆคนติดตามจะรู้แปลงในสุดอย่างน้อยจะต้องมีระยะแปดเมตร โอเคไหมระยะแปดเมตร ประตูกว้างประตูเข้าบ้านกว้างห้าเมตรแล้วต้องมีระยะเลยไปอีกสามเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของถนนภายในโครงการ โอเคไหมครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของถนนภายในโครงการ อ่าไม่งั้นอ่ะเขาจะถอยรถยังไงเขาจะออกจากบ้านยังไงต้องเผื่อไว้ด้วย เฟสเจ็ดใครจำได้บ้างเฟสเจ็ดที่สร้างเจ็ดหลังเพิ่งปิดเฟสไปใครจำได้บ้างแปลงในสุด ให้พื้นที่เพิ่มแต่เราไปให้พื้นที่เพิ่ม เลยระยะที่เป็นประตูเข้าบ้านไปเรียบร้อยแล้ว หลายๆคนสอบถามมาว่าทำไมโค้ชไม่กันพื้นที่เพิ่มตั้งแต่แนวเขตของแปลงที่เจ็ดเลย ตั้งแต่แนวเขตของหลังที่เจ็ดเลย หลายๆคน มีคำถามนี้มามันจะได้พื้นที่เพิ่มของหลังที่เจ็ดจะได้อัพราคาขึ้น แต่เราได้ไลฟ์ไปแล้วไลฟ์นั้น เพราะป้องกันปัญหาการทะเลาะกัน ถ้าว่ากันตรงๆสั้นๆง่ายๆนะเพราะป้องกันปัญหาการทะเลาะกัน ไม่ให้บ้านหลังที่เจ็ดเพื่อนเพื่อนของหลังที่เจ็ดญาติพี่น้องเขาที่มาหามาจอดรถหน้าบ้านหลังที่หก นี่คือ วัตถุประสงค์เจตนาที่ชัดเจนของเราเพื่อให้เขาอยู่แล้วเขามีความสุขไม่ทะเลาะกัน เราลองนึกภาพนะเฟสเจ็ดถ้าเราไปกันหลังที่เจ็ด ตั้งแต่แนวเขต แปลงหลังที่เจ็ดเลยเป็นพื้นที่เนื้อที่ของหลังที่เจ็ดทั้งหมดเลยแล้วก็ให้ถนนมาเจอมาสุดที่หน้าบ้านหลังที่เจ็ดนะครับพอมาถึงหน้าบ้านหลังที่เจ็ดแล้วก็ขับรถเข้าไปเลยหลังที่เจ็ดจะได้พื้นที่เยอะกว่าเพื่อน แต่ถ้าหลังที่เจ็ดไม่ยอมเอารถเข้าบ้านสักที หรือว่าวันหนึ่งญาติพี่น้องมาหาเพื่อนมาหา แล้วจอดรถด้านหน้าเท่ากับว่า ญาติพี่น้องของหลังที่เจ็ดเพื่อนของหลังที่เจ็ดไปจอดรถบริเวณหน้าบ้านหลังที่หก เป็นถนนสาธารณะจริงครับเป็นถนนภายในโครงการจริง แต่เล็กๆน้อยๆเป็นรายละเอียดที่โอ้โหทำให้คนทะเลาะกันมานักต่อนักแล้วนี่คือปัญหาที่เราจะต้องป้องกันตั้งแต่แรกเพื่อให้การใช้ชีวิตของเราการบริหารโครงการของเรามันชิวชิวโอเคไหม นะครับข้อที่หนึ่งสำคัญมากๆลองไปย้อนกลับมันดูนะแล้วการกันถนนนะครับก็จะการเป็นส่วนบุคคลซึ่งเป็นโฉนดอีกหนึ่งใบหรือยกให้สาธารณะเลยตั้งแต่แรก ขอบคุณคุณวิเชียรมากครับสวัสดีครับคุณซี อยากไปเซลฟี่หน้าโครงการเฟสเก้าแล้ว <laughs> นะฮะ เราอาจจะกันไว้เป็นถนนส่วนบุคคล หรือที่เราเข้าใจว่าจดภาระจำยอมมันก็จะเป็นจุดโฉนดอีกหนึ่งใบนะ โฉนดอีกหนึ่งใบจดภาระจำยอมให้แปลงด้านในเข้าออกสู่สาธารณะได้ ประเมินได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ที่ตาบอดนะ ออกไปสู่สาธารณะได้เป็นภาระจำยอม หรือยกให้สาธารณะตั้งแต่แรกเลยยกให้เป็นทางสาธารณะตั้งแต่แรก ที่เราทำมาโดยตลอดคือเรายกให้เป็นทางสาธารณะตั้งแต่แรกถึงแม้ว่าจะเจรจาแบ่งแยกในนามเดิมไปแล้วแต่เพราะยังไงโปรเจกต์เราก็ไปต่อได้เจ้าของที่ไม่ได้เสียหายอะไรเราพัฒนาให้เกิดมูลค่าเพิ่ม พัฒนาสาธารณูปโภคอีก โอเคไหมนี่ไม่ใช่ประเด็นที่ว่าเจ้าของที่จะคิดเยอะจะไปต่อได้หรือไม่ได้ถ้าใครคิดอย่างนี้นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้ผ่านการสำรวจตลาดมา คุณไปเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่โดยที่ไม่ได้มีความมั่นใจเลยว่าจะรอดหรือไม่รอดไม่ใช่วิธีการของทีมงานเรา ในวันที่เราทำสัญญาจะซื้อจะขายคือวันที่เราได้ขายก่อนแล้วได้สำรวจตลาดมาแล้วว่ายังไงก็ไปต่อได้และยังไงเราจะต้องไปต่อได้แน่นอนโอเคไหมเพราะทางเลือกอื่นเราไม่เลือกครับ ใครจะเลือกทางเลือกของเจ๊งขาดทุนไปต่อไม่ได้เรื่องของเขาแต่ไม่ใช่ของเรา โอเคไหม นะครับ นะ บุคคลแล้วก็สาธารณะ ถ้ากรณีสาธารณะเราจะแจ้งเจตนาตั้งแต่วันที่ยื่นคำร้องแบ่งแปลงที่สำนักงานที่ดิน กรณีที่เรายกทางให้เป็นทางสาธารณะ เราจะแจ้ง ความประสงค์แสดงเจตนาที่สำนักงานที่ดินนะครับไม่ใช่ไปที่อบต.เทศบาลไปที่ว่าการอำเภออะไรไม่ใช่นะ เราบอกเจ้าที่ฝ่ายทะเบียนในวันที่ยื่นคำร้อง แบ่งแปลงนั่นแหละบอกว่าจุดนี้ยกให้เป็นทางสาธารณะเดี๋ยวเขาจะไปวัด แบ่งไปการส่วนพื้นที่ตามนัดหมายอีกครั้งหนึ่ง และจะมีผลตั้งแต่เมื่อไหร่หลังจากที่จดทะเบียนแบ่งแยก ไม่ต้องไปแสดงเจตนาที่อบต.ที่เทศบาลหรือไปแสดงไป confirm อีกแล้วนะ ถือว่าโอเคแล้วมีผลเสร็จสิ้นนับแต่จดทะเบียนแบ่งแยก อ่าเทคนิคข้อที่สองที่เราใช้ ซึ่งปกติ นะครับอันนี้จะอยู่ในหลักสูตรนะที่เราแบ่งปันกัน <laughs> แต่บางคนติดตามมาก็ ก็มีโอกาสได้รู้อยู่แล้วแหละนะครับนะอ่า ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับสัมมนาสดซูเปอร์ วี พี คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีรุ่นต่อไปวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤษภานะครับรับเพียงแค่ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น บอกทุกข้อมูลทุกความลับ เข้าใจแน่นอนบอกจากสิ่งที่เราทำได้จริง จากข้อมูลจากความรู้จากผลลัพธ์ที่เราทำได้จริง นะครับผม นะครับจบกฎหมายนิติศาสตร์รามคำแหง confirm แน่นอนให้ข้อมูลให้ความรู้ได้ในเรื่องตัวนี้และเราเป็นเจ้าของโครงการเองจริงๆเริ่มจากหนึ่งหลังแรกจริงๆมาเจอกันได้นะครับใน Super วี พี Course สอนใหม่สร้างบ้านขายดีแบบสัมมนาสดวันที่ สิบสี่ สิบห้า ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หรือว่า ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้าศูนย์เก้า จองสิทธิ์เพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ที่เหลือจ่ายวันสัมมนาถ้ามาแพ็คคู่ลดอีกโอ้โห หลักหมื่นอะลดอีกเยอะมากๆถ้ามาแพ็คคู่หรือว่าสองคนขึ้นไป จองสิทธิ์ สามพันเก้าร้อย ที่เหลือจ่ายวันสัมมนาเกินคุ้มบอกกันเลยเกินคุ้มมากๆอ่า เทคนิคข้อที่สองในการกันทางในโครงการหรือว่ากันถนนภายในโครงการ จดนะครับข้อนี้ เพราะจากการที่เราลงมือทำจริงปฏิบัติจริงเรารู้และเข้าใจ และได้สัมผัสกับลูกค้าสัมผัสกับหน้างานชัดเจน confirm ถ้าความลึกของที่ดินของเราไม่เกินห้าสิบเมตรเราจะกันความกว้างของถนนไว้หกเมตร ถ้าความลึกของที่ดินของเราไม่เกินห้าสิบเมตรเราจะกันความกว้าง ของถนนไว้ อย่างน้อยหกเมตร ห้าเมตรเก้าสิบ <laughs> ใครเข้าใจข้อกฎหมายของคำว่าถนนที่มีความกว้างไม่เกินหกเมตรบ้าง นะครับจะล่นแนวอาคารจากกึ่งกลางถนน นะครับอย่างน้อยสามเมตรใช่ไหม ใครเข้าใจพวกนี้บ้างบางคนจะคิดเยอะละเอียดมากตรงนี้ แต่หน้างานจริงๆอบต.ท้องถิ่นเทศบาลเขามีทางออกให้เขามีข้อแนะนำให้ไม่ได้เข้มงวดอะไรขนาดนั้น ถ้าความลึกของที่ดินของเราไม่เกินห้าสิบเมตรกันถนนกว้างไว้หกเมตรถ้าความลึกของที่ดินของเราเกินห้าสิบเมตรแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเมตรนี่กันความกว้างของถนนไว้เจ็ดเมตรหกเมตรห้าสิบก็ไม่น่าเกลียดหกเมตรห้าสิบ เจ็ดเมตรช่วงนี้ เหมาะสมกับการอยู่อาศัยเพราะอะไรครับเพราะส่วนใหญ่ของเรามันจะไม่ได้มีจุดกลับรถ ถ้ามีการสร้างบ้านสองฝั่งซ้ายขวานั่นแสดงว่าถ้ารถที่เขามาหาเพื่อนเข้ามาหาทีมงานเขาหรือว่ารถที่เข้าออกมาส่งของส่งอะไรมันจะต้องเกิดการถอยยาว เดินหน้าไม่เท่าไรแต่จังหวะที่ถอยเนี่ยมันจะต้องถอยโล่งหน่อยนะครับโปร่งหน่อยนะครับไม่ว่าถอยไม่ใช่ว่าถอยออกมาแล้วเจ้าของบ้านเราลูกค้าเราจอดรถไว้หน้าบ้านพอดีพอดีเร่งด่วนไม่ได้รถเข้าบ้าน คนอื่นๆที่มาส่งของหรือว่าเพื่อนบ้านหลังอื่นมา ถอยรถเฉี่ยวชนกันเนี่ย เกิดปัญหาอีกไม่เอา ต้องคิดถึงเรื่องพวกนี้ โอเคนะ นะครับอ่า จุดกลับรถของเราเนื่องจากไม่ใช่ จัดสรรไม่ได้ถูกกำหนดด้วยข้อกำหนดในการจัดสรร ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ดูตามความเหมาะสม จุดกลับรถถ้าเป็นกรณีจัดสรรเขาจะมีจุดกลับรถนะมีวงเวียนต่างๆนะแล้วแต่ขนาด นะเมื่อกี้นี้ผมว่าจะพูดอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุดหนึ่งที่ว่าอยากที่จะ แบ่งปัน เดี๋ยวนึกออกเดี๋ยวจะพูดเมื่อกี้นึกออกเลยลืมไปเลย นะครับ แต่ว่าที่บอกนี่ก็ถือว่าสำคัญมากๆแล้ว ถือว่าสุดยอดแล้วถือว่าสำคัญมากๆนะครับ ข้อที่สาม ข้อที่สามต้องเกี่ยวข้องต้องถูกต้องตามหลักข้อกฎหมาย ข้อนี้สำคัญ ต้องถูกต้องตามหลักข้อกฎหมาย ใครเข้าใจที่ผมบอกว่าอะไรนะ ถนนที่มีอาคารที่ก่อสร้างหรือดัดแปลงใกล้ถนนสาธารณะ นะครับที่มีความกว้างน้อยกว่าหกเมตร ให้ล่นแนวอาคารห่างจากกึ่งกลางถนนอย่างน้อยอย่างน้อยนะสามเมตร มันจะมีรายละเอียดพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง แนะนำให้สอบถามท้องถิ่นก่อนเพราะบางท้องถิ่นบางพื้นที่นะครับเขาก็มีความเข้มงวดมีเทศบัญญัติมีกฎบังคับอะไรของเขาเพิ่มเติมมาแล้วแต่ แต่โดยส่วนใหญ่ที่เราดำเนินการคือ สองเมตร นะครับแนวอาคารห่างจากแนวเขตถนน นะครับคือห่างจากแนวเขตที่ดินของเรานี่แหละแนวอาคารก็ประมาณสองเมตร โดยรวม แต่อย่างที่บอกข้อหนึ่งจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกการกันถนนบางครั้งเรายกเรากันไว้เป็นทางส่วนบุคคลอยู่จุดภาระจำยอม หรือว่าเราจะยกให้เป็นทางสาธารณะตั้งแต่แรกเลย ถ้าเรากันไว้เป็นทางส่วนบุคคลจุดภาระจำยอมนั่นแสดงว่ามันก็จะเป็นโฉนดอีกหนึ่งใบ ที่จะต้องออกสู่สาธารณะ ต้องย้อนกลับมาก่อนนะโฉนดทุกทุกใบที่เราแบ่งจะต้องสามารถออกสู่ทางสาธารณะได้นะครับอาจจะไม่ได้ติดทางสาธารณะทุกๆแปลง อาจจะไม่ได้ติดทางสาธารณะทุกๆแปลงแต่หัวใจสำคัญคือมันจะต้องออกสู่สาธารณะได้ ถ้าติดที่ส่วนบุคคลก็ต้องจดภาระจำยอมนะถึงจะเข้าบงเข้าแบงก์อะไรได้แต่ถ้าเราอยู่ของเราเองไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นอันนี้คือเรา จะจดจำนองเราจะขายเราทำธุรกิจไงครับ นั่นแสดงว่าถ้า แปลงไหน ที่ติดกับทางที่ เป็นบุคทางส่วนบุคคลที่จดภาระจำยอม มันก็จะเป็นโฉนดอีกหนึ่งใบมันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับ อาคารที่ก่อสร้างชิดเขตที่ดิที่ก่อสร้างติดที่ดินของคนอื่น โอเคไหม มันก็จะมาสัมพันธ์กับ ระยะห่างระยะล่นอาคารที่มีความสูงไม่เกินเก้าเมตรอาคารที่มีความสูงเกินเก้าเมตรแต่ไม่เกินยี่สิบสามเมตร ก็ต้องย้อนกลับไปดูตรงนั้นต่อๆไป ใครยังงงๆบ้างใครยังงงบ้างยังงงๆนะครับถ้ายังงงๆจะต้องมาสอบถามกันในโอกาสต่อไปคุยกันในเชิงลึกต่อไปแต่ผมเชื่อว่าทีมงานเราทุกๆคนพอที่จะเข้าใจ เพราะว่าดูกันมาโดยตลอดขนาดนี้อยู่แล้ว โอเคนะครับเพราะบางคนเขาก็จะกัน ทางการถนนไว้เป็นส่วนบุคคล มันก็คือโฉนดอีกหนึ่งใบนะ อ่าส่วนบุคคลก็เป็นโฉนดอีกหนึ่งใบของเราไม่ใช่ว่าไม่ได้มีเอกสารอะไรถือไว้ไม่ใช่นะ เพราะบางพื้นที่อบต.เทศบาลเขามีความเข้มงวดในเรื่องของการพัฒนา เรื่องของการพัฒนาทางพัฒนาถนน ไม่ใช่อยู่ปุ๊บจะไปทำได้เลย ต้องรองบประมาณรอคณะกรรมการอนุญาตรอการอนุมัติรอ โปรเจกต์รอประชุมโอ้โหหลายอย่าง เขาเขารู้และเข้าใจตรงนี้เขาก็เลยเอาไว้ก่อนเขาจะได้พัฒนาเขาเองพอหลังจากที่เขาพัฒนาของเขาเองแล้วเขาถึงจะยกให้สาธารณะ <laughs> โอเคไหมเขาถึงจะยกให้สาธารณะในโอกาสต่อไป นี่ คือสิ่งที่เราต้องวางแผนเตรียมการทั้งหมดเลยเพราะอะไรครับเพราะหลายๆที่ยกให้สาธารณะโดยที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรแล้วเขาระงับเขาชะลอเขาไม่ให้พัฒนา มีนะครับ และหลังจากที่ยกให้สาธารณะแล้วคุณจะเอากลับคืนมาไม่ได้นะถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินไปเลยนะครับ นะครับถ้าโครงการไม่ได้เข้าจัดสรรเรื่องขยะลูกบ้านต้องจัดการยังไงอ๋อกรณีที่ไม่เข้าจัดสรรที่เราดำเนินการมาเราก็จะไปขอ ถังขยะจากท้องถิ่นอบตเทศบาลแล้วแต่โครงการเราอยู่ในเขตความรับผิดชอบของอบตหรือเทศบาลเขาก็จะมาเอาถังขยะมาวางให้ ตามขนาดของจำนวน จำนวนบ้านนะครับ อย่างเช่นเฟสห้าเราก็สอง สองถังอะไรประมาณนี้ หนึ่งถึงสองถังแต่ว่าอย่างน้อยคือหนึ่งถังแต่ถ้าน้อยไปเราสามารถซื้อเพิ่มได้ และเขาจะเก็บค่าบริการหลังละยี่สิบบาท ค่าบริการของลูกบ้านเราหรือว่าของเจ้าของบ้านนะครับหลังละยี่สิบบาท แต่โดยโดยพื้นฐานโดยขั้นตอนเราต้องไปขออนุญาตก่อนแล้วถังจะเป็นถังของท้องถิ่นเขาเขาจะ พ่นสเปรย์เลยนะว่าเป็นของอบตของเทศบาลไหนแต่ว่าถ้ามันไม่เพียงพอ นะครับเราสามารถซื้อมาเพิ่มได้นะอ่าซื้อมาวางเพิ่มได้เพราะเวลาเขามาเก็บเขามาเก็บในคราวเดียวกันอยู่แล้วแล้วก็วางไว้จุดศูนย์รวม แนะนำนะครับวางไว้เป็นจุดศูนย์รวมจะมีจุดกลางดีที่สุด วางไว้ทุกๆหน้าบ้านผมมองว่ามันดูสกปรกดูเลอะเทอะจนเกินไป มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกครับ หนึ่ง หนึ่งเฟสเพราะเรายังไม่ได้จัดสรรอะไรมันไม่ได้เป็นร้อยสองร้อยหลังขนาดนั้นแต่ถ้าร้อยสองร้อยหลังเขาจะมีหนังสือเกี่ยวกับการเก็บขยะมูลฝอยของท้องถิ่นเลยนะ ถ้าเป็นกรณีจัดสรรแต่ของเราคือเราไปขอหลังจากที่มีการโอนบ้านเรียบร้อยแล้ว หรือว่าขอตั้งแต่ตอนแรกๆเลยก็ได้ เขาก็ดำเนินการให้เหมือนกัน นะครับ อย่างส่วนใหญ่เขาจะอยากที่จะดูบ้านเลขที่ด้วยเบื้องต้นแล้วแต่ความสัมพันธ์แต่ตามขั้นตอนคืออย่างน้อยมันจะต้องมีบ้านเลขที่มีชุมชนเกิดขึ้นเขาถึงจะดำเนินการให้ นะครับแล้วหลังจากนั้นเจ้าของบ้านหรือว่าลูกค้าแต่ละหลังก็เสียค่าบริการให้กับท้องถิ่นหลังละยี่สิบบาท ไม่ได้แพงอะไรบางเดือนก็ลืมเก็บ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับถ้าจะให้ดีคือเราดูแลเองไม่ไหวตรงนี้ อ่าแล้วฝ่ายอีกอย่างหนึ่งนะครับไหนๆก็พูดเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับพวกสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้แล้วถ้าโครงการไหนโปรเจกต์ไหนที่ไม่ใช่น้ำประปา ภูมิภาคหรือว่าน้ำประปาหมู่บ้านชุมชนที่มีคณะกรรมการมีองค์กรมีหน่วยงานดูแล คือเป็นน้ำประปาบาดาลที่ท่านเจ้าของโครงการจัดขึ้นมาเอง บอกเลยครับมีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลต่อยาวครับ เคยมีรุ่นพี่ ที่เก็บค่าน้ำไม่ได้แล้วจะตัดก็ตัดไม่ได้โอ้โหทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆกลายเป็น สิ่งที่ต้องดูแลไปยาวๆพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะมันจะมีเกี่ยวกับค่าไฟค่าซ่อมบำรุง ค่าคนที่ไปจดมิเตอร์มิเตอร์ต่างๆไงอันนี้ นะครับ ส่วนน้ำบาดาลที่จะลงแต่ละหลังถ้าพื้นที่ไหนที่ไม่มีน้ำภูมิภาคก็ต้องไปสำรวจอีกว่ามันสามารถที่จะมีน้ำได้ทุกหลังหรือเปล่าเพราะตาน้ำเนี่ยมันไม่ใช่มีทุกจุดนะ ความลึกแตกต่างกันใช้ได้ใช้ไม่ได้ยังไงมีผลเกี่ยวกับโครงสร้างหรือเปล่าเกี่ยวกับชั้นใต้ดินหรือเปล่าอันนี้คือรายละเอียดที่ต้องไปดูกันในโอกาสต่อๆไป โอเคนะครับย้อนกลับมาในเรื่องของทางของเรา ต้องถูกต้องตามหลักข้อกฎหมาย นะครับบางคนเขาให้ความสำคัญแบบเป๊ะ เขาก็จะกันทางไม่เกินหกเมตรให้ได้ห้าเมตรเก้าสิบเพื่อให้มันเข้าเงื่อนไข อาคารที่ก่อสร้างใกล้ถนนสาธารณะที่มีความกว้างน้อยกว่าหกเมตรให้ล่นแนวอาคารห่างจากกึ่งกลางนะกึ่งกลางถนนสาธารณะไม่น้อยกว่านะครับอย่างน้อยโทษทีอย่างน้อยสามเมตร อย่างน้อยคือไม่น้อยกว่าแหละอย่างน้อยสามเมตรหรือว่าสามเมตรขึ้นไป ประมาณนั้น จากกึ่งกลาง เขาจะมาดูรายละเอียดตรงนี้ นะครับหรือว่าส่วนไหนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ทางเราอาจจะไป โยกให้พื้นที่เพิ่มหรือให้แปลงด้านในสุดได้พื้นที่เพิ่มลักษณะนี้ก็ไม่ผิดเงื่อนไขข้อกฎหมายอะไร แนะนำในส่วนของอาคารที่ก่อสร้างใกล้กับถนนสาธารณะปรึกษาท้องถิ่นอบต.เทศบาลปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงชัดเจนและง่ายที่สุดเพราะว่าหลายๆพื้นที่นะครับเขาอาจจะมีข้อบัญญัติมีเทศบัญญัติมีกฎหมายท้องถิ่นอะไรของเขาซึ่งเข้มงวด นะครับอ่าซึ่งมันเกิดปัญหาเกิดกรณีพิพาทแตกต่างกันแต่ละพื้นที่ ผมก็สอบถามพี่ๆที่น่ารักก็ได้คำตอบที่โอเค นะครับนี่แหละครับ เทคนิคง่ายๆที่เราใช้ในการกันทางสาธารณะ ให้ท่านเจ้าของโครงการทุกๆคนคิดอย่างรอบคอบละเอียดเพื่อที่จะได้เดินทางอย่างมีความสุขตรงกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายลูกค้าทุกๆคนเจ้าของบ้านทุกๆหลังอยู่แล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทางถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะในการที่เขาตัดสินใจในการเลือกโครงการของเรา แคบเกินไปก็อึดอัดกว้างเกินไปก็โหวงเหวงเป็นงบประมาณเพิ่ม อ่า ไม่เกินห้าสิบเมตรต้องเท่าไหร่เกินห้าสิบเมตรต้องเท่าไหร่ลองไปทบทวนดูใครอยากที่จะเรียนรู้ลึกซึ้งมากกว่านี้ละเอียดทุกอย่างทุกขั้นตอนมากกว่านี้เจอกันใน Super วี พี Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสดรุ่นต่อไปวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภารับเพียงแค่ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องบอสน้องเบสพาเจรถไปชิลๆริมทะเลพาน้องบอสน้องเบสเล่นน้ำและกินอาหารอร่อยๆกันสักแป๊บหนึ่ง มีความสุขทุกครอบครัว สวัสดีครับบ๊ายบาย น้องบอสมาแล้วบ๊ายบายครับน้องบอสเย้เตรียมชุดเลยเตรียมชุดเลยโอเค
บ๊ายบาย